โอ้ย อาการอัน เบิ่ง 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 นางติดสัด อาการนางติดสัด <laughs> เลยนางกองก้นให้แม่ <laughs> โอ้ย ตะเลือตนทลา บ่ทันได้พาไปทำหมัน หืม โอ้ย น่าสงสาร โอ้ย ติดสัด ตายแล้วลูกสาว เบิ่งในคลิป เบิ่งในคลิปเขาบอกว่า ให้ซอยอาการติดสัด เบิ่งจะได้ผลบ่ เอ้า หนู เออ ลูบ ลูบ ว่าซั่นเขาว่า ลูบ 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 โอ้ย นางงามติดสัด อันนี้ 18 ปีขึ้นเด้อจ้า ค่อยเบิ่งเด้อ <laughs> ห้ามต่ำกว่า 18 ปีเด้อจ้าเด้ เบิ่งเด้อ ลูบแล้วก็ยกหาง ยกหางแล้วก็ตบดากว่าซั่นเขาว่า เบิ่งนาง เบิ่งนางยกก้นเด้อจ้า นั่นอะ ได้ยินแล้ว เออ เป็นจั่งใดเลยหนู หืม นางงามโอเคไป โอ้ ระวังเด้อจ้ะเด้อ ปานใดมีลูกสาวอะ แก้สถานการณ์เฉพาะหน้าก่อนเด้อจ้ะ ไผว่าทันได้พาลูกไปเฮ็ดหมัน เกิดอาการติดสัด พ้อผู้บ่าวบ่ได้เลยเด้นี่จ้ะ พ้อผู้บ่าวบ่ได้เลยเด้นี่ ว่ามันแม่เหล็กคือใดบุนี่เนาะ ขั้วบวกขั้วลบบ่ ดูดใส่กัน ว้าย ใครมีน้ำ ว้าย มีน้ำ น้ำด้า น้ำ อ้าย อ้าย มืออีแม่เปียก อ้าย มืออีแม่เปียกแล้ว โอเคไปเนี่ย ถืกใจเธอไป ฮะ อุ้ย เป็นจั่งใด ไคแน่ไป โอ้ ไคแน่แหละ เออ ไคแน่แล้ว อีแม่ก็ดีใจนำแล้วล่ะลูก นะ โอ้ สบายตัวละ เออ เออ สบายตัวละ เซาฮ้องแล้ว เงียบทีนี่ ฮะ เงียบทีนี่เด้อ เซาฮ้องเด้อ ทีนี่เด้อ หือ โอ้ย นางงาม นางงามติดสัด อีแม่สิเป็นลม นึกว่าเป็นอีหยัง ฮ้องง่าวง่าวเบิดคืน เรียกหาผู้เด้ โอ้ย ตายตายตาย ปล่อยบ่ได้เด้อนี่ เด้อจ้าเด้อนี่ ปล่อยนี่ โอ้ย แล่นใส่ผู้เลย นะ เอา เบิ่งเอาโลดจ้ะ โอ้ย อาการติดสัด ผู้ใดมีลูกสาวนี่เบิ่งไว้เด้อจ้ะเด้อ นี่ สิเป็นจั่งซี้ล่ะ